ตอนนี้เราก็อยู่กับ R15 connected นะครับ V สี่ นั่นเองอ่าสีน้ำเงินนะ วันนี้เราก็จะมาแชร์นะครับ เทคนิคหรือว่าไม่เชิงเทคนิคเดี๋ยวเป็น trick หรือว่าลูกเล่นเล็กๆน้อยๆของหน้าจอนะ ซึ่งหน้าจอตัวนี้น่าจะตั้งแต่โชว์มาอะไรอะ R15 สองพันสิบ สองพันสิบเจ็ดนู่นหรือเปล่านะ ถึงเราจะไม่มีหน้าจอเหมือน อาร์ สิบห้า เอ็ม นะ แต่เราก็ยังพอมีลูกเล่นหรือว่าอะไรเล็กน้อยๆอยู่นะทุกคนนะ ผมจะแบ่งเป็นสองส่วนนะ ก็คือส่วนแรกก็คืออ่าตั้งตั้งค่าหน้าจอทั่วไปนะ ไม่ว่าจะเป็นความสว่างหน้าจอ ความสว่าง Shift light หรือว่าอ่าอะไรอย่างเงี้ยอ่าพื้นฐานทั่วไปเดี๋ยวค่อยไปดูในคลิปจริงๆ แล้วก็อย่างที่สองคือตั้งชื่อนะ ซึ่งตอนนี้มันจะเป็นแบบนี้อ่า เห็นไหมครับ เมื่อกี้มันขึ้นว่า Hi Buddy นะ ก็คือคู่หูนะโอเคครับเราก็ไปดูกันนะครับ ขั้นตอนมีอะไรบ้าง มันก็จะมีนะทุกคน อ่า ก็คือสองปุ่มนะ บนหน้าจอก็คือจะมีปุ่ม select ตรงนี้ แล้วก็ปุ่ม reset ปุ่ม select ก็คือเลือกนะ ปุ่ม reset ก็คือไม่ว่าย้อนกลับไปอันเดิมอะไรอย่างเงี้ยรีค่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยถ้าตามความหมายมันนะทุกคน ซึ่งอย่างแรกผมจะเริ่มจากตั้งค่าทั่วไปนะ ไฟ Shift light ความสว่างอะไรประมาณนี้นะ อ่า อย่างแรกนะ เรากดปุ่ม select ตรงนี้ค้างนะทุกคน แล้วก็บิดกุญแจตรงนี้ อ่า หลังจากที่เรากดปุ่ม select ตรงนี้นะ แล้วก็บิดกุญแจนะ รอสักประมาณ อ่า สี่ถึงห้าวินะทุกคน มันจะขึ้นหน้าจออย่างนี้นะ ซึ่งฟีเจอร์แรกของมันนะครับ ตั้งค่าแรกของมันก็คือความสว่างหน้าจอนะ เราก็กด อ่า reset นะ ถ้าเราจะเลือก ผมก็จะตั้งไว้สักประมาณ สี่นะทุกคน ตั้งไว้สี่ ถ้าเราจะไปการตั้งค่าต่อไปนะ กด select นะครับ ถัดไปก็คือจังหวะไฟ Shift light นะ อันนี้ผมตั้งแบบเร็วนะ ต่ออ่ามันก็จะมีแบบช้า มีแบบช้านะทุกคน แล้วก็มีแบบค้างเฉยๆนะ แล้วก็มีแบบอ่าที่ผมใช้อยู่นะครับ ต่อไปก็คือเป็นกดต่อไปนะ ก็คือเราอยากให้ไฟ Shift light ตรงเนี้ยมันแสดงตอนเท่าไหร่นะ ผมตั้งไว้ประมาณ หนึ่งหมื่น รอบนะ ถ้าคุณถ้าคุณถ้าอยากตั้งสักประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน รอบนะ ก็กดอันนี้ครับ reset มันก็จะขยับไปทีละขีดทีละขีดนะ อ่า ต่อไป ก็คืออยากให้ไฟ Shift light อ่ะมันสิ้นสุดหรือว่าหยุดแสดงตอนไหน ผมตั้งไว้ หนึ่งหมื่นสามพัน รอบนะ ซึ่งรถมันลากรอบไม่ถึงอยู่แล้วนะทุกคน ต่อไปก็เป็นความสว่างของไฟ Shift light นะ ก็ตั้งค่าเหมือนกันนะครับ set reset ตรงนี้ อ่า อาจจะดูยากนิดนึงนะ น่าจะพอมองออกอยู่ อ่า ผมก็ตั้งไว้สามนะครับคน อ่า แล้วก็เสร็จนะ นี่ก็คือจบนะ คือขั้นตอนการตั้งค่าพื้นฐานทั่วไปของหน้าจอนะ ต่อไปเราไปดูการตั้งค่าของชื่อนะทุกคน อ่า เราก็มาถึงส่วนที่สองนะ ส่วนที่สองเมื่อกี้เรากดปุ่ม select ตรงนี้ใช่ไหมทุกคน ต่อไปนะ เรากดปุ่ม reset ตรงนี้นะ อันนี้ select อันนี้ reset reset ตรงนี้ค้าง แล้วก็อันนี้นะ บีบกุญแจ ซึ่งผม <laughs> อยู่คนเดียวมันทำยากนะ ผมก็จะตัดไปนั้นนะ ทำเหมือนเดิมเลยครับ อ่า หลังจากที่เรากดปุ่ม reset นะ ปุ่มตรงนี้ แล้วก็บีบกุญแจนะทุกคน มันก็ได้หน้าจออย่างนี้นะ ต้องบอกก่อนว่าต้องกดตรงนี้แล้วก็บีบกุญแจรอสักประมาณ สี่ห้า วินะ แล้วก็ปล่อย อ่า ปล่อยการกดปุ่มนะ อ่า มันก็จะขึ้นอย่างนี้ อ่า พอตรงนี้แล้วคนก็น่าจะพอรู้ละเป็นชื่อ แต่ก็อันนี้มันจะงงๆนิดนึงนะ ต้องตั้งใจฟังนิดนึง ตอนที่ผมลองมันก็งงๆ เดี๋ยวผมจะขึ้นตารางให้ดูว่าตัวอักษรมันไล่ไปยังไงบ้าง เพราะมันตั้งได้ทั้งเลขทั้งตัวอักษรนะ อ่ะ เราจะตั้งค่าตัว B ใช่ไหมครับ Buddy แล้วก็กด select ค้าง มันจะอ่ะไปที่ตัว B นะ ถ้าเราอ่ะเลื่อนไปจะเป็นตัวอักษรอื่น อ่ะตัว D เมื่อกี้อ่ะตัว E อย่างนี้อ่ะ อ่ะสมมุติ ผมจะเอาตัว E เมื่อกี้นะ แต่กดมา F ละ เรากดย้อนกลับด้วยการกด reset นะ มันจะกลับไปตัว E นะทุกคน อ่า จะกลับไปตัว E ถ้าเราจะเอาอ่าตกลงจะเอาตัว E นี้เราก็กด ถ้าจะเอาเลือกตัวต่อไปก็กด reset ค้างนะ reset ค้างนะ อ่า เห็นไหมครับ ตัว U มันจะกระพริบนะทุกคน ตัว U จะกระพริบเนื้อแสงมาส่อง อ่า เราก็ทำเหมือนกันเลยนะทุกคน ก็คือกดตรงนี้ค้างไปเรื่อยนะ อ่า เห็นไหมครับ อ่า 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 เหมือนตัว Y ตัวสุดท้ายเดี๋ยวผมจะลองไล่ให้ดูว่ามีตัวอะไรบ้างนะ มีเลขสอง มีเลขศูนย์ เลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แล้วก็ขีดนะ แล้วก็ผมไม่แน่ใจว่าตัวอะไร อันนี้ตัว B ตัว C ตัว D ตัว E ตัว F อ่า อย่างนี้นะ ประมาณนี้นะทุกคน ก็จะประมาณนี้นะ พอเราครบสมมุติว่าผมตั้งเสร็จแล้วนะ อ่า ถ้าผมตั้งเสร็จแล้ว ตั้งชื่อตัวเองเสร็จแล้วอะไรอย่างนี้นะ เราก็กด select ต่อไป กด select ค้างนะ อ่า มันจะกระพริบเห็นไหมครับ กระพริบประมาณ สามสี่ ครั้ง สองสาม ครั้งนะ มันจะกลับมาหน้าจอปกติ แสดงว่าได้แล้วนะ อ่า เดี๋ยวผมจะไปตั้งหน้าจอเป็นชื่อตัวเองนะ แล้วก็จะมาดูกันอีกรอบนะ อ่า เมื่อกี้ผมก็ไปตั้งชื่อนะ ใช้เวลาพอสมควรนะทุกคน มาดูนะครับ ผมตั้งเป็น อ่า อ่า Hi Gus นะเมื่อกี้ครับ อาจจะดูแปลกๆหน่อยเมื่อกี้คำว่า Gus นะ เพราะว่ามันเหมือนเลขหก แล้วก็ตัว S เหมือนเลขห้าใช่ไหมทุกคนเมื่อกี้ อ่า เดี๋ยวดูใหม่ อาจจะดูงงๆหน่อยแต่มันก็เป็นตัว G นะ G U S นะครับ ก็ไปลองเล่นกันได้นะครับ ก็มีเวลาก็ว่างๆไปลองเล่นกันได้นะทุกคน ไว้ก็วันนี้ก็ขอบคุณครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะ